สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บทวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ ฝากกด Subscribe ช่องบอบีท2สลึง เพื่อไม่พลาดความพร้อมของคู่ที่น่าสนใจในทุกวันนะครับ ไปกันที่เอริดิวิซีลีกของเนเธอร์แลนด์นะครับ เวลาตี 2ตรง สปาร์ตารอตเทอร์ดัมเปิดบ้านพบอูเทรค สปาร์ตารอตเทอร์ดัมเป็นทีมอันดับ 6 นะครับ ส่วนอูเทรคเนี่ยเป็นทีมอันดับ 7 2 ทีมนี้ผลงานใกล้เคียงกันมากๆนะครับในฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามครับ จุดที่น่าสนใจก็คือฤดูกาลนี้สปาร์ตารอตเทอร์ดัมเล่นในบ้านเนี่ยยกระดับขึ้นมาจากปีที่แล้วอย่างน่าทึ่งเลยทีเดียวนะครับ 11 เกมในบ้านซีซั่นนี้นะครับ พวกเขาแพ้แค่ 2 นัดเท่านั้น และไล่ยิงคู่แข่งไปถึง 20 ประตูด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าทำผลงานได้เกินความคาดหมายนะครับ หลังผ่านเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลนี้แล้วนะครับ แต่ในช่วง 5 นัดหลังสุดเนี่ยทางสปาร์ตารอตเทอร์ดัมเนี่ยเริ่มออกอาการแผ่วนะครับ เพราะพวกเขาเก็บชัยชนะได้แค่นัดเดียวเท่านั้นจาก 5 นัดหลังสุด โดยเกมล่าสุดนี้ก็ออกไปโดนอาแจ็คไล่ยำถึง 4-0 ด้วยกันนะครับ ในเรื่องสภาพทีมไม่มีปัญหานะครับ ทางด้านของมาริสไตน์เนี่ยไม่มีอะไรต้องกังวลใจ วันนี้ก็พร้อมที่จะจัดทีมชุดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นจอมหนึบอย่างนิกโอลิชนะครับ ก็พร้อมที่จะลงเฝ้าเสา 3 ผู้เล่น outfield คนสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นวิกโตฟานครุยอาโน เออโซเรนนะครับ รวมถึงทางด้านของโทเบียสลาวริเซนซึ่ง 3 คนนี้ยิงรวมกัน 22 ประตูไปแล้วในลีกฤดูกาลนี้ วันนี้พร้อมที่จะประจำการนะครับ ไปดูคู่แข่งครับอูเทรคภายใต้การคุมทัพของซิลเบอร์บาวเออร์นะครับกุนซือหนุ่มชาวเดนมาร์กล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอกับ PSV Eindhoven ไป 2-2 ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ ภาพรวมผลงานในลีกถือว่าไม่เลวครับ 12 นัดหลังสุดแพ้คู่แข่งแค่ 2 นัดเท่านั้น เกมนี้ยังไม่มีบาร์ดอสนะครับที่มีอาการบาดเจ็บ แต่จะมีทางด้านของอนาสตาซิออส ดูวิกาส หัวหอกชาวกรีซครับฤดูกาลนี้ฮอตสุดๆนะครับ เพราะว่ายิงไป 11 ประตูแล้วนะครับ ก็จะยืนค้ำครับ โดยมีซันเดอร์ฟานเดอร์สตรีกเนี่ยเป็น playmaker ซึ่งฤดูกาลนี้ก็ไม่เบาแล้วครับซัดไป 7 ลูกด้วยกัน ก่อนเกมจะเริ่มขึ้นครับ ราคาเปิดมาที่ใครต่อรอง ถึงแม้ว่าสปาร์ตารอตเทอร์ดัมเนี่ยจะเล่นในถิ่นได้อย่างแข็งแกร่งนะครับ และเป็นทีมทำเงินอันดับ 2 ในลีกเลยนะครับ แต่มีข้อยกเว้นครับเมื่อต้องเจอกับอูเทรคเพราะตลอด 15 ปีที่ผ่านมาเนี่ยบอลคู่นี้เจอกัน 16 ครั้ง สปาร์ตารอตเทอร์ดัมไม่เคยชนะอูเทรคได้แม้แต่ครั้งเดียวนะครับ และเป็นการแพ้ไปถึง 11 จาก 12 หนหลังสุดที่พบกันด้วย จัดเป็นบอลแพ้ทางกันอย่างหนักเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเจอกันคราวนี้เนี่ยทางเจ้าถิ่นเนี่ยจะยกระดับทีมขึ้นมาได้ดีกว่าในอดีตที่ผ่านมาก็ตามนะครับ แต่จากราคาเนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าก็ยังมีสิทธิ์ถึงขั้นพังคาบ้านได้เช่นกันนะครับ กับเรทนี้ครับแนะนำให้อยู่อูเทรคไปดีกว่า ข้ามไปที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ไปที่สนามคราเวนคอตเทจฟูแล่มเปิดบ้านพบวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สเริ่มเตะเวลาตี 3ตรงครับ ตอนนี้ฟูแล่มเนี่ยอยู่ในช่วงที่ผลงานกำลังมั่นใจเลยนะครับพวกเขาชนะคู่แข่งมา3นัดติดต่อกันนะครับ เป็นการบุกไปเอาชนะซันเดอร์แลนด์นะครับ3-2 ในเกมบอลถ้วย FA ครับจากนั้นในพรีเมียร์ลีก2นัดเนี่ย เก็บคลีนชีทและชนะฟอเรสต์ 2-0 และบุกไปชนะไบรตันด้วยสกอร์ 1-0 ตอนนี้ความมั่นใจเนี่ยสูงปรี๊ดเลยทีเดียวนะครับสำหรับฟูแล่มรวมทุกรายการแล้วพวกเขาไม่แพ้ใครมา5เกมติดต่อกันเข้าไปแล้วนะครับ9นัดหลังสุดเนี่ยต้องยอมรับนะครับถ้าดูในพรีเมียร์ลีกเนี่ยพวกเขาแพ้แต้มต่อเนี่ยในแง่ของแต้มต่อเนี่ยพวกเขาแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับจาก9เกมถือว่าเป็นทีมที่ทำเงินได้ดีทีมหนึ่งในพรีเมียร์ลีกเลยนะครับสำหรับฟูแล่ม แต่จุดที่น่าพิจารณาคือเกมรับยังไว้ใจไม่ค่อยได้ครับโดยเฉพาะเมื่อเล่นต่อหน้าแฟนบอลตัวเองเนี่ย มักเป็นทีมกล้าได้กล้าเสียนะครับบางครั้งก็เกินเบอร์ไปหน่อยครับเลยกลายเป็นทีมที่เสียประตูในบ้านเยอะเป็นอันดับ4ของลีกไปแล้วในเวลานี้นะครับ ในเรื่องของสภาพทีมครับวันนี้ทางฝั่งของฟูแล่มเนี่ย ถือว่าค่อนข้างพร้อมครับยังคงไม่มีอเล็กซานดรามิโตวิชที่คาดว่ายังคงต้องเช็คความฟิตนะครับ ก็ยังไม่เต็มร้อยคาดว่าจะใช้ทางโคโดบารีดเป็นกองหน้าตัวเป้าไปก่อนนะครับโดยมีตัวสนับสนุนอย่างวิลเลียนอันเดสเปเรล่าซึ่งทำไปแล้ว6แอสซิสต์นะครับอยู่ด้านหลังแล้วก็จะมีทางด้านของแฮร์รี่วิลสันอยู่ทางขวาตรงกลางมีปาลินยากับทางด้านของรีดนะครับตัดเกมร่วมกันอิซาดีออฟทีมรีมยังคงเป็นคู่เซนเตอร์แบ็กนะครับโดยมีโรบินสันแล้วก็เตเต้เป็นแบ็กส่วนแบเลโนยังคงเฝ้าเสา ขยับไปดูทางคู่แข่งครับวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ส นับตั้งแต่ยูเลนโลเปเตกีเข้ามาคุมทัพผลงานของวูฟก็ถือว่าฟื้นขึ้นมาเลยนะครับ8เกมที่คุมทีมเนี่ย ในพรีเมียร์ลีกนะครับทางวูฟแฮมตันเนี่ยแพ้ไปแค่3นัดเท่านั้นนะครับชนะ4เสมอ1เมื่อเทียบกับต้นทุนที่ก่อนจะเข้ามาเนี่ยถือว่าดีขึ้นเยอะเลยนะครับ คู่แข่งจะมาเอาชนะง่ายๆเหมือนแต่ก่อนเนี่ยไม่มีอีกแล้วนะครับ เกมนอกบ้านนี่ก็จัดเป็นจุดแข็งในยุคใหม่เลยนะครับของอดีตกุนซือเรอัลมาดริดนะครับเพราะว่าเข้ามาคุมทีมวูฟออกไปเยือนคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกเนี่ย4เกมที่ผ่านมาเนี่ยแพ้นัดเดียวครับ ซึ่งเป็นการแพ้ให้กับแชมป์เก่าอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ซะด้วยนะครับจุดที่น่าเป็นห่วงคือเกมรับครับเพราะว่ายังไว้ใจไม่ค่อยได้นะครับ8เกมที่ ยูเลนโลเปเตกีคุมทัพเนี่ยปรากฏว่าวูฟเก็บคลีนชีทได้แค่2เกมเท่านั้นนะครับในแง่ของสภาพทีมวูฟไม่มีปัญหานะครับ โดยวันนี้คาดว่าจะวางระบบ 4-2-3-1 โจเซ่ซาเป็นผู้รักษาประตูนะครับ โดยมีคิวแมน ดอสัน เซเมโด และอิตนูริเป็น4กองหลังขยับไปดูตรงกลางจะมีเลเมน่าและรูเบนเนเวสนะครับเดินเกมชาวมูตินโญ่เป็นเพลย์เมเกอร์ขนาบข้างโดยมาเตอุสนูเนสและปาโบซาราเบียส่วนหน้าเป้าเป็นมาเตอุสคุนยาซึ่งยังยิงประตูไม่ได้เลยในฤดูกาลนี้นะครับ ก่อนเกมจะเริ่มขึ้นบอลถูกกฎหมายต่างประเทศเปิดราคาให้เจ้าบ้านครับฟูแล่มเป็นต่ออยู่ที่เรทปปนะครับ กับราคานี้ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยถือว่าเป็นจุดพิจารณานะครับ ทีมที่เป็นต่อเรทนี้ในฤดูกาลนี้ในพรีเมียร์ลีกต้องระวังครับ เปิดราคามา 12 คู่ เจ้าบ้านชนะแต้มต่อคู่เดียวเท่านั้นนะครับ ประกอบกับวูฟเนี่ยเป็นของแสลงของฟูแล่มมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เจอกัน 5 หนหลังสุดเนี่ยฟูแล่มไม่เคยชนะเลย แถมยิงไม่ได้ด้วยนะใน 4 หนหลัง มองว่าเกมนี้ครับฟูแล่มรูปเกมจะดีกว่าแน่นอนแล้วครับ เปิดหน้าลุยตามสไตล์บอลคึกในบ้านครับ แต่โซนรับของวูฟในยุคโลเปเตกีจะเอาอยู่ครับ กับเรทนี้แนะให้เชียร์ไปที่วูฟแฮมตันวันเดอร์ดีกว่าครับ เพื่อไม่พลาดในบทวิเคราะห์ฟุตบอลในทุกๆวันนะครับ สามารถกดติดตามกด Subscribe ช่องบอบีท2สลึงไว้ได้เลยนะครับ